สวัสดีครับ hotsia.com เราพาเที่ยวที่อำเภอแม่แจ่มนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมยืนอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจแม่แจ่มนะครับ ซึ่งเป็นโรงพักที่เป็นไม้อยู่เลยนะครับ ก็สวยงาม นี่เป็นจุดที่ คึกคักที่สุดของแม่แจ่มยามค่ำคืนนะครับ ก็จะเป็น night life ของตัวแม่แจ่มเลย ก็อยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจ แล้วก็จะมีเซเว่น แล้วก็เดินมาเรื่อยๆครับ ทางขวามือก็จะมีร้านที่ชื่อว่า ร้านสวัสดีแม่แจ่มนะครับ ร้านสวัสดีแม่แจ่มเนี่ยเป็นบ้าน2ชั้นนะเป็นบ้านไม้2ชั้นทำข้างบน ก็แบบเป็นบ้านแบบเป็นไม้โบราณเลยครับ แล้วก็ ขายน่าจะขายเป็นพวก ขายอาหารเช้าด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็กลางคืนก็เป็นพวก
ค่ะ ก็ค่ะกลางคืนก็เป็นพวกเนี้ยค่ะเป็นบาร์เป็น
เป็นบาร์มีเบียร์มีอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะน้ำ มีค่ะ
ร้านน่ารักมากเลยครับ ข้างบนนี่ก็จะเป็นไม้
ค่ะ
ข้างล่างก็จะเป็น
ข้างบนทำเป็นโฮมสเตย์ค่ะ
ข้างบนคืนเท่าไหร่ครับที่นี่
อ๋อคืนละประมาณแค่100กว่าบาทค่ะ100เดียวคือแบบว่าโฮมสเตย์ของเราคือโฮมสเตย์แบบไทยๆ
โอ้โหเหรอ อือฮึ
คือง่ายๆส่วนมากฝรั่งจะชอบแบบง่ายๆจะไม่ได้หรูหราแบบโรงแรม
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมพาเที่ยว night life ที่นี่ก่อนนะครับ ก็ออกจากร้านสวัสดีแม่แจ่มนะครับ เดินไปตรงนี้ก็จะเป็น ร้านขายผลไม้ ที่อยู่ หน้าเซเว่นนะครับ ก็คึกคักมาก แล้วก็เซเว่นใหญ่มาก 1 3 4 5 คูหาเลยครับ ร้านเซเว่น ด้านหน้าของเซเว่นก็จะมีร้านขายลูกชิ้น นะครับ อันนี้ก็ขายลูกชิ้นทอด2ไส้10 บาท มีเคฟญี่ปุ่นด้วยนะครับ นี่เคฟญี่ปุ่น เคฟแม่แจ่ม ขายดีไหมครับพี่ นี่ครับเคฟแม่แจ่มเด็กๆรอชิมกันอยู่นะครับ คึกคักครับ ครับ ตรงบริเวณหน้าเซเว่นของแม่แจ่มก็ยังมีร้าน ตือคาโก ตือคาโกแม่แจ่มนะครับ <laughs> มาขายวันแรกเลยครับ โหน่ากินมากมันเหลืองน่ากินนะ อร่อยไหม ได้ลองชิมบ้างยังครับเนี่ย ยัง
ของปากทางเจริญ
ตือคาโกแม่แจ่มนะครับ ขายยังไงครับ ชิ้นละ5 บาทนี่ครับ ตือคาโกแม่แจ่ม ตือ คา โกนะฮะ แล้วก็เป็นเซเว่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆเป็นตลาดโต้รุ่งนะครับ hotsia.com พาเที่ยวอำเภอแม่แจ่มแล้วก็ night life ที่แม่แจ่มครับ